Oh, this Frühjahr Lorchel. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกันกับนัตตี้อีกแล้วนะคะ นี่วันนี้เราเข้าป่าหาเห็ดค่ะ หนีโรคโควิดนะ ที่นี่ไม่มีคนค่ะปลอด ไปกันเลยค่ะว่าเรา วันนี้เรามาเก็บเห็ดเมื่อ Frühjahr Lorchel หรือว่าเห็ดสมองวัวนะคะ นี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ มากับสามีเขานี่ สามีอยู่อีกทางหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนดูนี่ค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะกำลังขึ้นเล็กๆ Hier ist Frühjahr Lorchel. ใครไม่ชำนาญไม่แนะนำให้เก็บนะคะ เพราะว่าอันนี้ในหนังสือบอกว่า <laughs> มีพิษค่ะ แต่ว่าก็สามารถกินได้นะคะ ต้องนี่ต้มน้ำทิ้งก่อน ต้มน้ำ20 นาทีแล้ว เทน้ำทิ้ง2 รอบค่ะ เนาะหรือนำเอาไปตากแห้งก็ได้นะคะ ตากแห้งให้แห้งสนิทนะคะ พิษก็จะหายไปนะคะ ทุกคนนั่นอีกค่ะ ไปดูใกล้ๆแล้วก็นู่นอีกค่ะ นี่นะคะเป็นป่า โอ้นี่ค่ะ ไปดูนู้นค่ะดอกใหญ่ นี่ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะดอกใหญ่ Frühjahr Lorchel มีสองคู่กัน นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย เนาะ นี่ค่ะ คนไม่เคยเก็บนะคะ มือใหม่หัดเก็บไม่แนะนำนะคะ นี่ค่ะ เนาะโอ้กำลังเกิดเต็มเลยค่ะ Frühjahr Lorchel หรือ เมืองไทยเรียกว่าเห็ดสมองวัวนะคะ นี่ <laughs> ไปกันต่อค่ะ ไปเลย ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ ก็จะมีทรายเยอะหน่อยนะคะ Heute wir sind im Wald, haben wir Frühjahr Lorchel gefunden. อุ้ยค่ะทุกคนเยอะมากเลย ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูค่ะ ดอกใหญ่ Große Lorchel Frühjahr Lorchel นี่ โอ้โห เด็ดค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม เดี๋ยวหัวขาด ตัดนะคะ มันจะมีทราย ทรายเยอะหน่อยค่ะ ตัดทำความสะอาดนะ โอ้ไหนด้วยนะ นี่ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ Heute haben wir Pilze genug. นี่ค่ะ พวกเราก็ได้เห็ดเพียงพอแล้วจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ Ich bedanke mich für die abonniert. Bis zum nächsten Mal. ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัตตี้มาตลอด เจอกันครั้งใหม่ค่ะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Schön, hä? Ja.
Kannst du auch ein Foto machen hier von dem Baum.
Justin.